สอนลู่ Harmonic Minor นะครับ ในส่วนของ E Harmonic Minor lick นี้จะอยู่ในเพลงคนยุคเหล็กนะครับ
อยากได้คลิปนี้เอาไว้
ช่องที่ สิบสี่
ฝึกทำยังไง
สิบห้า สิบสอง
ไม่ยาก
สิบสี่สิบเอ็ด
วิธีดาวน์โหลด
สิบสอง นะครับ
นะครับ
ต่อไป
ดาวน์โหลดคลิปจาก YouTube นี่ไม่ยาก ชอบคลิปนี้ใช่ไหม วิธีดาวน์โหลดคือนี่ไปที่ข้างหลัง YouTube นี่นี่ ยู อาร์ แอล ตรง YouTube ตรงนี้นะใส่ตัวหนังสือตัว P เข้าไปสองตัว นี่ตึกตึกกด Enter อืมมันจะเข้ามาหน้านี้ หน้า วาย ทู เม ดอท คอม นี่ไงเลือกกดนี่เลย อันนี้ไม่เอาโฆษณาออกไป นี่ เอ็ม พี โฟร์ Auto Quality กดดาวน์โหลด ตึ้ง อันนี้หน้าหน้าโฆษณามาขึ้นมาไม่เอา กลับไปหน้าแรก มันจะโฆษณาอีก โอเค เอาออกไป นี่เอา auto กดดาวน์โหลด ตึ้ง นี่ลิงก์มันจะขึ้นมา ดาวกดดาวน์โหลด เอ็ม พี โฟร์ เลย นี่เลย นี่มาอยู่ตรงนี้แล้วนี่ เรียบร้อย ดาวน์โหลด นี่กำลังดาวน์โหลดอยู่ สังเกตเนี่ยเนี่ยนะกำลังดาวน์โหลดอยู่อืมนี่ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เสร็จแล้วทำไงดูยังไง นี่เลยคลิกดูตรงนี้ มันจะไปอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนี่ show in folder นี่ไง มาแล้ว Solid เมื่อกี้นี้ที่เราโหลดที่อยากได้นี่ไง
สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนลู่ Harmonic Minor นะครับ
นะ
ในส่วนของ E Harmonic Minor
เอาไปทำกันดูนะ
lick นี้จะอยู่ในเพลงคนยุคเหล็กนะครับ
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกคือพอรู้ก็เลยมาแบ่งปัน
ช่องที่สิบสี่
โชคดี
สิบห้า
ทุกคนครับ
สิบสอง
บ๊ายบาย
สิบสี่